สวัสดีครับ ผมชื่อนายรัชชันธรรมศาสตร์
สวัสดีครับผมชื่อนายวรากรเสือ
วันนี้พวกเราจะมาสาธิตการยกเคลื่อนย้ายผู้ป่วย แบบไม่ใช้อุปกรณ์ท่ากอดอกลากผู้ป่วย
เริ่มต้นจากที่ยกตัวผู้ป่วยขึ้นมาในระดับหนึ่ง วางไว้บนขาของผู้ช่วยเหลือก่อน จากนั้นสอดแขนของผู้ช่วยเหลือใต้รักแร้ของผู้ป่วย จับแขนของผู้ป่วยทั้งสองข้างไว้ย่อตัวขึ้น ลากผู้ป่วยในนี้ ทางเดียวกับผู้ที่ช่วยเหลืออยู่